สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและก็นักเรียนที่รักทุกคนค่ะเรากลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะในชั่วโมงที่ 6 แล้วค่ะในวิชาการงานอาชีพระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เดิมนะคะคือหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 ค่ะเรื่องงานประดิษฐ์จากใบตองนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับงานประดิษฐ์จากใบตองทวนกันอีกครั้งนะคะมีอะไรบ้าง ใบตองเรานำมาทำอะไรได้คะ ที่ใส่ขนมทำที่บายศรีใช่ไหมคะ ทำกระทงที่นักเรียนได้ ร่วมประเพณีลอยกระทงเมื่อเดือนอะไรคะพฤศจิกายนที่ผ่านมานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ การใช้ใบตองในงานประดิษฐ์ อันนี้คือหัวข้อที่2นะคะ เรามาดูกันนะคะลักษณะของใบตอง ใบตองหรือใบกล้วยนะคะ ใบตองหรือใบกล้วยแต่ละชนิดนะคะจะมีความยังไงคะที่แตกต่างกันซึ่งแต่ละชนิดจะ เหมาะสำหรับการใช้ประโยชน์ที่ต่างกันด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ วิธีการนะคะในการที่เราจะเลือกใบตอง 1 อย่างแรกค่ะ ควรเลือกใบตองที่ไม่อ่อนหรือว่าแก่เกินไปนะคะ หากแก่เกินไปเนี่ย ใบตองยังไงคะ ก็จะกรอบนะคะใบตองก็จะกรอบและ ฉีกขาดได้ง่ายด้วยนะคะ แต่ถ้าใบตอง มีลักษณะอ่อน จะเป็นยังไงคะใบตองก็จะเหี่ยวเฉาได้ ง่ายด้วยเช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะ 2 ใบตองนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยคนเขาจะต้องตัดในช่วงเช้า เพื่อยังไงคะ เพื่อให้น้ำค้างเนี่ยที่เกาะบนใบตองเนี่ยแห้งก่อน หรือตอนเย็นเพื่อให้ยังไงคะใบตองเนี่ยฟื้นตัวจากแดดในตอนกลางวันนั่นเองค่ะ นะคะนี่ก็คือเป็น ภาพนะคะ ลักษณะของต้นนะคะ ต้นใบตองนั่นเองนะคะที่ มีการปลูกเกิดขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะ 3 ค่ะควรตัดใบตองในตำแหน่งที่อยู่เหนือหูใบตองนะคะตรงนี้เขาเรียกว่า หูใบตอง นะคะเพื่อให้ยังไงคะเพื่อให้ก้าน ยังคงทำหน้าที่ สังเคราะห์ด้วยแสง เรียงลำต้นนั่นเองนั่นก็คือใช้หลักของอะไรคะทางวิทยาศาสตร์มาร่วมด้วยนะคะตรงจุดนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูนะคะอุปกรณ์ในการ ใช้งานของใบตองนะคะมีอะไรบ้างใบตองเนี่ยสามารถนำมายังไงคะนำมาใช้ในงานประดิษฐ์ได้อย่างหลากหลายนะคะ งานประดิษฐ์จากใบตองเนี่ย เราจะต้องมีอุปกรณ์ด้วยใช่ไหมคะ อย่างแรกคืออะไรคะนักเรียนดูไปพร้อมกันเลยนะคะ 1กรรไกรค่ะควรเป็นกรรไกรที่มีรูปทรงเหมาะมือ น้ำหนักเบานะคะแล้วก็สะดวกในการใช้ซึ่งกรรไกรเนี่ยก็เป็นของมีคมใช่ไหมนักเรียนก็ต้อง มีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายนะคะ ต่อไปค่ะ2เข็มและด้ายนะคะควรเป็นเข็ม เบอร์ประมาณเนี้ยเบอร์8หรือเบอร์9ก็ได้นะคะซึ่งมีขนาดยาวมีรูเข็มกว้างนะคะสะดวกในการยังไงคะ ร้อยได้นะคะ เหมาะสำหรับในการที่จะได้ไงคะได้ ชิ้นงานใบตองนั่นเองค่ะ ได้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะต้องใช้เบอร์อะไรดี เบอร์80นะคะต่อไป3ค่ะ เข็มหมุดเข็มหมุด ก็หาซื้อกันได้นะคะมักใช้กับการทำอะไรคะ การทำกระทงนั่นเองนะคะ หรือว่าเป็นประเภทกระเช้านั่นนะคะ เราจะต้อง จับกลีบ ของใบตองให้สวยงามแล้วก็ติดเข็มหมุดเอาไว้นะคะเพื่อยึดเอาไว้นั่นเองค่ะ4ค่ะ ที่เย็บกระดาษสำหรับเย็บใบตองให้เป็นรูปทรงต่างๆนะคะหรือเย็บใบตองกับกระทงนั่นเองค่ะ ที่เย็บกระดาษนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ5นะคะ ไม้กัดค่ะ มักใช้กับการเย็บกระทงที่เป็นอะไรคะ กระทงขนมมีขนาดเล็ก แหลมแล้วก็แข็งแรงค่ะ ต่อไปนะคะ ผ้าเช็ดใบตองอันนี้ก็คือ มีความสำคัญด้วยนะคะก็คือส่วนใหญ่จะต้องใช้ยังไงคะใช้ผ้าฝ้ายนะคะที่นิ่ม ดูดซับน้ำได้ดีนะคะ เช็ดทำความสะอาดใบตองนะคะ เพื่อเราสามารถจะนำเมื่อเช็ดเรียบร้อยแล้วสามารถนำมา ประดิษฐ์ชิ้นงานของเราได้ค่ะ ต่อไปนะคะกระบอกฉีดน้ำนะคะเลือกที่มี ละอองเล็กๆรูเล็กๆนั่นเองค่ะแล้วก็พ่นน้ำได้ดีมีขนาดเหมาะมือสำหรับเรานะคะ ต่อไปค่ะ วงเวียนนี่เราสามารถที่จะนอกจากเรียนในวิชาคณิตศาสตร์แล้วก็สามารถนำมา ใช้งานในวิชาการงานอาชีพได้ด้วยเช่นกันนะคะวงเวียนเนี่ยสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างคะ สำหรับวาดวงกลมเพื่อตัดใบตองให้เป็นรูปทรงวงกลมนั่นเองค่ะ9นะคะคัตเตอร์ค่ะคัตเตอร์ สำหรับยังไงคะตัดใบตองให้มีรูปทรงต่างๆนี่ก็เป็นของมีคมด้วยนะคะก็ต้องผู้ใหญ่ต้อง อยู่ในการดูแลด้วยนะคะ สุดท้ายค่ะคือไม้บรรทัดนักเรียนก็ต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมคะสำหรับในการนอกจากใช้ ขีดหน้าหนังสือของเราก็สามารถที่จะนำมา เป็นส่วนหนึ่งของงานประดิษฐ์ของเราได้นะคะก็คือใช้สำหรับ วัดขนาดของใบตองควรเลือก ที่มี เห็นเส้นของไม้บรรทัดอย่างชัดเจนนะคะ ต่อไป หัวข้อที่3ค่ะ งานใบตอง มีขั้นตอนยังไงเอ่ยขั้นตอนพื้นฐานก็คือสามารถนำมาประดิษฐ์ได้อย่างหลากหลายนะคะ งานประดิษฐ์จากใบตองเนี่ยส่วนใหญ่จะมีอุปกรณ์ดังนี้ นักเรียนดูภาพตามไปเลยนะคะ หลักในการเตรียมใบตอง เพื่อพับในขั้นพื้นฐานนะคะ 1. เตรียมใบตองกล้วยตานีโดยไม่ต้องยังคะผึ่งลมก่อนนำประดิษฐ์นะคะ 2. นำผ้าสะอาดชุบน้ำนะคะ เช็ดใบตองทั้งสองด้านนะคะโดยเช็ดจากโคนไปหาปลายนะคะ 3. วัดขนาดใบตองกว้าง 1.5 นิ้ว ยาว 6 นิ้วนะคะโดยประมาณโดยวัดจากกลางใบตองนะคะ แล้วใช้เล็บจิกให้ขาดแล้วจึงฉีกไม่ควรใช้กรรไกรตัดฮะเพราะจะไม่ขาด ตามเส้นนะคะ คราวนี้เรามาดูภาพนะคะวิธีการอย่างแรกคือพับใบตอง ขั้นพื้นฐาน ตามนี้นะคะ พับครึ่งใบตองทบกันตามรอยเส้นประ ตรงนี้นะคะ 2. พับขอบด้านซ้ายลงมานี่ฮะ พับขอบด้านซ้ายลงมา ครึ่งหนึ่งของเส้นกลางที่พับเอาไว้นะคะ 3. พับลงมาอีกหนึ่งทบ พับทบนี้แล้วใช่ไหมคะก็ทับอีกหนึ่งทบตรงนี้ค่ะ จนถึงกึ่งกลางนะคะ 4 ค่ะ ทำด้านขวาเช่นเดียวกันทำมุมนี้เหมือนกันเลยนะคะเหมือนกับด้านซ้ายนะคะ 5. นำมาซ้อนกัน3ชั้นทำลักษณะแบบนี้ ทำลักษณะแบบนี้ อีก3ครั้ง นะคะแล้วก็มาวางซ้อนกันนะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้หลังจากนั้นเราก็นำมาเย็บนะคะด้วยลวดเย็บกระดาษนะคะ6ค่ะ ใบตองแบบกีบพกานะคะสามารถนำไปติด รอบกระทงโดย ปริมาณของกลีบกระทงเนี่ยจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับอะไรคะ ตัวฐานที่เราได้มานะคะ คราวนี้แล้วก็ได้รู้ขั้นตอนแล้วก็อุปกรณ์ไปแล้วนะคะคราวนี้ การบ้านนะคะของนักเรียน จะอยู่ในหน้าที่91ค่ะ หน้านี้ค่อยทำอะไรเอ่ย วางแผนการทำงานประดิษฐ์ ในข้อที่1นะคะซึ่งข้อที่1นี้มันจะอยู่ในหน้าที่เท่าไหร่คะในหน้าที่90ของสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองนะคะจากนั้นก็คือสืบค้นว่าวิธีการทำแล้วก็บันทึกข้อมูลเป็นอย่างไรนะคะ ในหน้านี้เขาให้ทำอะไรบ้าง ข้อมูลการประดิษฐ์ ทำงานของใบตองนะคะ1เราสามารถอะไรคะบอกวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ 2ขั้นตอนการเตรียมใบตอง 3 ขั้นตอนการประดิษฐ์และสุดท้ายคือแหล่งข้อมูลที่ใช้ในการสืบค้นว่าเราไปรู้รูปแบบการประดิษฐ์เนี่ยจากที่ใดบ้างนะคะก็นักเรียนก็สามารถที่จะจดบันทึกในนี้ได้นะคะ แล้วมาสรุปอีกครั้งค่ะการบ้านวิชาการงานอาชีพของป.4 จะอยู่ในหน้าที่91นะคะ91นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้นักเรียนทุกคนอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็อย่าลืมทำการบ้านด้วยนะคะเคลียร์การบ้านให้เรียบร้อยด้วยค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย